รีวิวติดฟิล์มบ้านหรูไกลถึงเวียงจันทน์ วัน
เวลาเย็นนี่คิดถึงแต่บ้านนอก ส่วนผมนี่อยู่บางกอกคิดถึงบ้านนอกไม่เว้นวาย คิดถึงบ้านนาคิดถึงบ้านป่าและวัวควายคิดถึงบ้านนอกทุกคนไปคิดถึงจับใจของผมเชียวนั้น โอ้โห บ้านนอกของเรานี่เอ๋ยผมให้คิดถึงจังเลยคิดถึงทุกคืนทุกวัน ถึงพ่อแม่พี่น้องวงญาติมิตรสัมพันธ์คิดถึงอีกคนหนึ่งนั้นก็คือแฟนฉันฟังแน่นอุรา เคยทำบุญใส่บาตรในวันสงกรานต์เราสองคนอธิษฐานว่าจะรักกันจนสิ้นชีวา ขอให้พบกันชาตินี้และชาติหน้า เราสองคนเอ่ยคำสัจจาต่อหน้าพระสงฆ์องค์เจ้า อีกไม่ช้าแล้วผมจะกลับบ้านนอกไม่ขออยู่หรอกบางกอกกลับไปบ้านนอกถิ่นเดิมของเรา รอผมก่อนเถอะนะแม่นงเยาทำงานหาเงินไว้เต็มกระเป๋าจะกลับบ้านเราโอ้เลยเช เคยทำบุญใส่บาตรในวันสงกรานต์เราสองคนอธิษฐานว่าจะรักกันจนสิ้นชีวา ขอให้พบกันชาตินี้และชาติหน้า เราสองคนเลยคำสัจจาต่อหน้าพระสงฆ์องค์เจ้า อีกไม่ช้าแล้วผมจะกลับบ้านนอกไม่ขออยู่หรอกบางกอกกลับไปบ้านนอกถิ่นเดิมของเรา รอผมก่อนเถอะนะแม่นงเยาทำงานหาเงินไว้เต็มกระเป๋าจะกลับบ้านเรา เลยเช ครับ ก็ต้องขอกราบเรียนเชิญบรรดาพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆจังหวัด ทุกๆประเทศ ทุกๆอำเภอ ทุกๆตำบลนะครับผม นะครับ ก็ขอเชิญนะครับ ปู่ย่าตายายลูกเด็กเล็กแดงทุกๆหลังคาเรือนนะครับ ไปปิดทองร่วม งานบุญงานกุศลฝังลูกนิมิตนะครับณวัดท่าตะคล้อ ตำบลท่าตะคล้อ อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ งานเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับ ไปจนถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับ วันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับ คืนสุดท้ายนะครับ ก็มี รำวงขวัญใจตลอดกาลของบรรดาพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆหลังคาเรือนนะครับ ตลอดกาลทั่วโลกนะครับผมของพี่ออสโฟเอสไปทำการแสดงนะครับ ก็ให้ บรรดาพ่อแม่พี่น้องครับมากันเยอะๆทุกๆค่ำทุก ๆ คืนนะครับ ทุกๆวันทุก ๆ เดือนทุก ๆ ปีนะครับ ผมทั่วโลกก็เจอวัดไหนทำมีงานบุญงานกุศลก็ไปช่วยๆร่วมวัดนะครับ ผมช่วยกันทำบุญทำกุศลสร้างศาลาการประเรียนนะครับ สร้างโบสถ์สร้างวิหารไว้ใน พุทธศาสนาของเรานะครับ ก็จะได้เจริญเจริญแผ่นดินไทยของเราก็ได้เจริญเจริญนะครับ ชาติไทยก็ได้เจริญเจริญนะครับ ครับเมื่อเจริญเจริญทุกอย่างบรรดาพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆหลังคาเรือนก็เจริญเจริญด้วยนะครับ กราบสวัสดีครับจากสำรวยพาเพลินหนึ่งช่อง รวยจันทนาหนึ่งช่อง ขอให้มีความสุขความเจริญใน ทุกๆ ปี ทุกๆ วันทุก ๆ เดือนนะครับ ผมทุกๆ หลังคาเรือนทุก ๆ คนทุก ๆ ท่านนะครับ สวัสดีครับ